วันนี้นะครับ ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมนะครับ ได้ข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยแล้วก็เพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน บาทหลวงพี่น้อยนะครับ วันนี้ได้ไปบิณฑบาตที่บ้านที่วัดนะครับก็เลย เห็นความทุกข์ของ ชาวบ้านบึงไข่นุ่มที่หลวงพี่น้อยไปลงพื้นที่นะครับ แต่มันยังไม่มีอะไรไปก็เลยรับปากว่า เดี๋ยวขอ ไปบิณฑบาตนะครับได้ข้าวสารชาวบ้านหนองตะไก้มานะครับยี่สิบเอ็ดถุงนะครับเดี๋ยวจะพาไปลงพื้นที่เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาชาวบ้านหนองตะไก้นะครับที่ใส่บาตรมาข้าวสารพวกนี้จะเอาไปช่วยน้ำท่วมนะครับหลวงพี่น้อยรีบมาทันทีเลยครับวันนี้ วันนี้ลงพื้นที่บ้านบึงไข่นุ่นนะครับ อ่าครับสปปลาวสองสามลูกจากสปปลาวสามท่านนะครับลงพื้นที่ท่านใดที่อยู่สปปลาวนี่โดยเฉพาะมาเรียนนะครับอาจารย์สมหวังนี่ปัญญาเอกเจ้าวาดนะครับน้องแขงค่ำเด้ ปัญญาตรีน้องพี่ปุณก็จะจบแล้วนะครับนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านเด้ผมต้องเดินผ่านเด้ผ่านน้ำนะครับผ่านน้ำให้ดูบรรยากาศนะครับ เออไล่สดไปความเลยโอ้บรรยากาศบรรยากาศนะครับ โอ้ คน นะครับ บรรยากาศมากมากครับ ไลฟ์สด นะครับ แม่แม่ออกทำวัด อ่า บอกเรามาจอดพี่วะล่ะ นะครับห้องนอน นะครับ นี่ไปหมดแล้วเนาะบ่มีไฟเนาะ บ่บ่มีบ่มีไฟเนาะบ่อันตรายเนาะ ถอดแล้วเนาะเออพี่น้อยก็กลัวนะครับ เลิกจังเลยโอ้มันเลิกก็เก่าตัวเนี่ยมาเมื่อนั้นก็เลิกตัวเนี่ย
เพียงเข้าเหรอครับ
เพียงเข้าแล้วเนาะป๊าดตัวนี้ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับห้องนอนห้องนอนนะครับห้องนอนไปหมดแล้วเพียง ขาเข่าหลวงพี่น้อยนะครับเริ่มลื่นแล้วตัวเนี่ย เริ่มมืนแล้วเนี่ย เฮ้ยตะไคร่จับแล้วตัวเนี่ยโอ้มันมันจีมืนมันจีมืนโอ้นะครับไป
วาดมาเนี่ย เจ้าวาดเป็นผู้พายเรือเป็นผู้บังคับเรือให้
ผมบ่มีบ่มีปัญหาครับผมมาที่นึงแล้วผมบ่ได้มีหยังแจกเพิ่น อันนี้มีแจกแล้ว มา เอาขึ้นเลยครับผมบ่มีลมบ่มีลม บ่มีลมบ่มีลม ขึ้นเลย
ลงลงลง
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย ไป
อ้าว อันนั้นแม่คุณบุญ
เดี๋ยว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 
ไปเรื่องของไป
เดี๋ยว เออไป
ไปดึงข้างหน้าพี่หน่อย
เตี้ยดึงเสือกตีมีเสือกตี นี่นี่เสือกเนาะ เออ ไปเบิ้งข้างหน้าสูงสูงน้ำนะ สูงสูงน้ำผมสูงสูงน้ำ โอ้ ไอ้ นี่แม่ออกเอาเบาไปน้ำแน่ท้องที่สมหวังเอ้ย
แต่โอ้ยเฮาเราบ่เป็นมืออันนั่นเนาะ
โอ้ยผู้เว้ากันไปยู่
แม่นแล้วหั่นนะ
ผู้เว้าเป็นเราไปยู่
ไปจุดไหนก่อนไปจุดไหนก่อน
ผู้เราพันถ่ายอยู่น่ะ
โอ้มันถ่ายอยู่ติเอา
ว่าจังไดเนาะผู้บังคับเรือเนาะ อ่าตอนนี้กำลังพากันมาแจก
ก็เสียงดังๆขึ้นหน่อยนะ
หรือว่าแจกของให้แก่ญาติโยมที่
โอ้เพียงพอเหรอพี่น้อง
ไทยน้ำท่วม
ก็บอกขึ้นไทยเอา
อยู่บ้านบ้านหยังเกาะ
บ่บ่บ่ได้มันบ่ได้
บ้านบึงไข่นุ่น
บึงไข่นุ่น
บึงไข่นุ่น ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้น้ำนี่ถือว่าขึ้นหลายเติบอยู่
ดูดูดู
สังเกตเบิ่ง โอ้ยเกือบฮอดเอิกเลยตัวนี้
เออ
วันนี้ใส่บริการเจ้าวาด
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
จังหวัดมหาสารคามเด้อ เพิ่นเป็นผู้บังคับเรือให้
นั่นไม่ไม่ไง มี
เนาะพี่น้องกับเปียกคือกันพวกน่ะ
มีคนบังคับ
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
เอาของเมจ้าเลย
เออ
ยอมเปียกเลย
เอาเบิ้งไม่ออกไม่ออกกูน่ะ สาธุสาธุสาธุ อ่า เปียกน้ำกันเปียกน้ำกันเด้
ย่ำย่ำไปสู้เรือ
ป้าเด็กหน่อยมัน เพียงคอเหรอคุณอ่ะ หวังหวังหวังเอา ให้หลวงพี่บุญนั่นเป็นผู้เอาให้เด้อเอาไป ฮะฮะ
มาไทยเอาหล่อนเขาตัวติดเตียงนั่นเลยเปียง
ใส่ใส่เออเดี๋ยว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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปผู้ป่วยติด
โอ
โอ้เราอยู่ในโพดเราอยู่ในโพด
เตียง
นิมนต์มาไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่
ตัวติดเตียงนั่นเลย
ใส่ผู้ผู้ป่วยติดเตียงเอา
เดี๋ยวจับไปให้
บุญเอาให้บุญเอาให้ บุญเอาให้ บุญเอาให้เออ สาธุเด้อสาธุเด้อโอ้บรรยากาศดี ใส่ผู้ป่วยติดเตียงอ่ะ
พูดในในบนจ้าอาจารย์
เอาเอารับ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 โอ้ย
ยืนข้างไม่ดี
ได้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 ค่อยเข้าไปได้ค่อยเปียกแล้วเนี่ย
สองชุดได้บ่ สองได้บ่
อืม
ก็มีในส่วนสองได้บ่
ค่อยเออได้เออ
ยิงมานี่
เออมามามาโอ้บรรยากาศดี
เอา ไอ้
ใส่ละผู้ป่วยติดเตียงอ่ะ
จ้านั่นนั่นนั่น
ใส่ละยายหลวงพี่น้อยมาเด้อ
น้องพี่น้อยได้ไหม นั่นล่ะ
โอ้มันเปียกเด้ข่อยเปียกเด้มันสิไปได้บ่
ไปเพราะเป็นยังดอกจ้าเพราะเป็นยัง
พี่ข่อยเปียกเด้
จ้า
ยายหยังยายหยัง
แม่จันที่กับว่า
แม่จันทีแม่หลวงพี่น้อยมาเด้อ เคยได้ยินบ่
ได้ยินหลวงพี่น้อยมา
โอ้ ยเอาข่อยข่อยขวาท้ายรูปเด้อ ปาดนอนตาโดนไปเนี่ยนอนแบบเนี่ย
สาธุ โดนแล้ว
โดนแล้วโอ้ย เอ่ออายุวันโนสุขังพลังเด้อข่อยยู่เรือข่อยยู่เรือ
พี่น้อยพี่น้อย
เออข่อยเปียกข่อยข่อยย้อมเปียกข่อยไม่เห็นเจ้าที่แรกเนี่ย
เราเคยฟังวิทยุตลอดนั่นล่ะแต่กี้แต่เราตาดีวันนี้เราตาบอดได้อาจารย์
เออ โอ้ ตาบอดเห็นกันแล้วเนาะอายุวันโนสุขังพลังเด้อเสียงคืออยู่ในวิทยุบ่
จ้าเราค่อยไปดูอยู่
ที่สาธุเด้อแม่ยันทีเด้อเดี๋ยวชุดใหญ่เพิ่นสิมาชุดน้อยมาก่อน
จ้า
เออชุดน้อยมาก่อน
จ้าจ้า
เพิ่นเห็นแล้วล่ะเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
จ้า
เออชุดน้อยมา
บอดคักบอดเนี่ยบอดเดี๋ยวมาป่วย
ข่อยเอ็งซี่เด้อ
จ้า
ข้าวสารข่อยบิณฑบาตได้อยู่บ้าน
จ้า
อ่าแต่ว่ามาม่าข่อยซื้อต่อพันหนึ่ง
จ้า
แล้วก็มาม่าส่วนหนึ่งอาจจะมีบิณฑบาตข่อยเอามาหมดเลยบ่จงไว้
จ้า
เด้อ
จ้า
ข้าวสารอาจจะบ่งามคืออยู่ในร้านค้าเด้อ
จ้าว่าเป็นหยัง จ้า
เออข่อย
คอยลงนะจ้าอาจารย์
แม่ออกบ้านน้องตาไก่ว่าอาจารย์เอาเอาไปเหมือดรถเด้อข่อยนะข่อยก็เลยเอามาเหมือดเนี่ยมาให้ไว้เนี่ยเอา
มาแจกอยู่นี่กันมิตรอาหาร
เออเออเออ
อาหารเจ้า
โอ้ดีหลายดีหลายดีหลาย
ได้แน่ถ้าเขาเหนียวอ่ะละเนี่ยว่ามันคนไทยเราอยู่ได้เขาเจ้า
เออ เอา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 เนี่ยเนี่ย
จะมันบุญดีจะมันบุญหลายให้
เอา เดี๋ยวอันท้ายน้ำไม่ออกไงท้ายน้ำไม่ออกกันเอา
อาจารย์จุฬาเพิ่นมาจะเป็นบุญหลายให้
สาธุเด้อสาธุ บุญท้ายภาพนี่ไงเนี่ย เออ ไป ไปทางไหนเถอะแม่ตุ้นเดี๋ยวจะชุดท่ออ่า
ไปแม่ตุ้นภาพไป
เดี๋ยวจะชุดไปทางเด็กหน่อยก่อนไปอย่าง
ฟังตลอดแล้วก็ได้ไปกับฟังตลอด
เด็กหน่อย เออมันเหมือนแล้วกันแล้วทางคุณกับที่บ่ได้นั่น
เฮียนิมนต์เพิ่นห่วงเฮียนิมนต์
ไปนี่อีกได้นี่ ไปแม่แม่
ฮะ แม่เอียงมันก็กลับเนาะ
นี่จักอันก็ได้อยู่นี่ก็
จะคน
ไปพุ่นฮอดพุ่นอาจารย์
สามสี่ขั้วบุญสามสามสามขั้วอยู่นี่
เออเมื่อเมื่อปะ เออสามคนเหรอกลับมาทางนี้เนาะ
สามขั้วจ้ะ
เออเออไปไปไปก่อน
นี่ในเฮียนยายลินละ
เออ อย่าเลียดเนาะเออ
จ้ะ
ได้ฤทธิ์ล่ะเป็น
อาจจะบ่หลายอาจบ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เราเราเป็น
เออมาอาจจะ
โอ้
คนล้มคนที
บ่หมดบ้านอ่ะ
ทางนี้ยังใครได้เนาะ
เออ เอาสาธุสาธุไม่ใช่จันทรีดิเดี๋ยวค่อยไปเข้ารายการอีกเอาเบิ่งผมแน่ เออ เพียงคอเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เพียงเพียงคอเลยเด้องบลงก็ได้มันมีตัวตัวนี้อยู่มันมีตัวหมุนตัวพุ่นทางทึง ทางทึง
อ๋อ
ว้าวว้าว้านี่นี่ เออ
เด้อแม่นเบิ่งแต่ก่อน
เออ
ไม่ใช่เล็ก
ไม่ยาเลียด
นั่นหรอ
ตอนนี้บ่
นี่บ่
นี่ไหมเดี๋ยว
มีคนมา
เดี๋ยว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  นี่ไหมนี่เห็น
ไม่ใช่เล็ก
อ๋อ
นี่ เออ
มันไม่อยู่สิ
มีบ่ เออนั่นละนั่นละ
ตอนไหนนี่บ่
จ๋าจ๋าแล้วจ๋าแล้วมานี่คอยเดียวเอาคอยเอาไปให้ก็ได้ ให้เพิ่มเด้อ ใส่นอมา เออ
มานี่ดู
มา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  บ่ถ่ายอยู่หันละถ่ายอยู่หันละ ถ่ายอยู่หันละเออแจกจังสิละมันเขาได้บรรยากาศ มาไม่เยอะลิ้นอยู่ใส่
โอ้ยระวังนะ
อันแม่เราไปสวน
เออบ่เป็นหยังให้อีหลานี่น้อยนะวนท้ายภาพนิ่งเนี่ย
นางลงมาแล้ว
ครับ
มาผู้ใดห้องให้เนาะเดี๋ยวหลวงพ่อเอา
หนึ่งสอง
โอ้ ถุงเดียวเด้อ มันก็หลาย เออ ไอ้เงี้ยนี่เด้อ
นั่นนี่ก็มาลงมาตัว
เออลงมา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 
สามเนี่ยไม่ได้แล้วพี่
ฮะ
ตายแล้ว
สามหลัง
สามกับย่ามาสามกับย่ามา
สามหลังเจ เออมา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 
สามครอบครัว
เออมา แจกถึงที่
มาให้เห็นหน้านะเพียง
แจกถึงที่แจกถึงที่
เรียกไว้หยัง
กูบ้าตาย
มา
ฝาแล้วของแจก
แจกถึงที่
ไฟไพ่นำ
ว่าย
เออลงพี่น้อยเด้อ
ท้ายท้ายอย่างซี่มันกับมาพี่เนาะ
เออลงพี่น้อย เขา
เออเออให้มันไปพูดละบัดกลับขึ้น
เออ
ที่อยู่กันบ่
ข้าวสารบิณฑบาตเด้อ <laughs> เจ้าวาดข้าวสารเจ้าวาด
ฟังอยู่ว่าหลวงพี่น้อยหลวงพี่น้อยมันก็เห็นตัวจริง
เดี๋ยวมามามาซื้ออยู่ เออเอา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 
ผู้เสียงดีๆผู้นี้ละ
เออผู้เสียงดีๆ
จ้าจ้า
ข้าวสารบ้านน้องตะไก่เด้ออำเภอวาปี คอยไปบิณฑบาตอยู่พุ่นไป
เห็นว่าในวิทยุ
แมนแมนลงพี่น้อยนี่ละ
ไปทางใดต่อ
ไปทางพุ่นอ่ะกลับเด้อพี่น้องกันนะ
แจกแต่กลุ่มเฮานี่ล่ะ
เปียกทีละมันก็ได้
บ่ได้
บรรยากาศแม่เอ้ย
บ่ได้ไปไกล
เปียกน้ำกันเปียกน้ำกัน <laughs> เออ เปียกน้ำกันเปียกน้ำกัน
เข้าหอมทั้งหน้าเพิ่นเนาะ
เออ เปียกน้ำกันเปียกน้ำกัน
อ่ะพี่น้องเบิ่งทางนั้นเด้อ
เออ อาทิบ่ไปเหมือดเด้อมื้อนี้ ของบ่หลายยี่สิบเอ็ดชุด อ่า
ความ ความ มานี่มานี่
ไปคือกันแม่นดิ
ไปซะล่ะ
ไปน้ำเจ้าแม่
คือว่าเห็น เฮ้ย
แบตเหมือนไปทางคุณ
ยังยังครับ
ยังเนาะ
บ่ว่าดอก
เออ
ไป
อันนี้มันมันเหรอวะ
ไป
ยังยัง
ไปเรื่อยๆ
อ่ะไปเรื่อยๆเข้าหอมหน้า
เออเหลือจักชุดเหลือจักชุด
หนึ่งสองสาม
ห้าหกครับ
ห้าหกเนาะพอดีละ
หก
หกชุดเจ็ดชุดเนี่ย
ลุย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  เลี้ยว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 
อันนั้นแม่ควักจังสิแม่ ควักเข้ามาจังสิบ่ควัก
มันมีต้องออกไปเหมือนกันเด้
ควักเข้ามาจังสิเอ
เอ
อจังสั่นตัวโอ้ยเนาะ
อ
<laughs> ผู้คุ้ม
ไปเข้านี่บ่
เออเขานี้ละเขานี้ละ
แมน ผู้คุ้มหัวหัวเฮือนี่คุ้มจังใดเนาะไปเป็นสีพายบ่ได้เด้อเนี่ย
ยังงงกับติดน้ำอยู่
เออ ไป
ควักเข้าควักเข้าบ่แมนควักจังสิเออ เข้าไปต้านจังซั่นมันก็ไหลเข้าไปพ้นแล้วเนาะ
โอ้ โอ้โอ้
เอ
พวง
อ
เห็นหลานหน่อยด้วยเนี่ย
มาลัยอยู่พุ่นอยู่ดอกพวงมาลัยอยู่ทางพุ่นอยู่ดอก
เน่เน่เน่
เอา
ควัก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  อ้าวบ่แม่นจังซั่นควักจังซี่
ได้แล้วเนาะเออ กวักไปทางเนี่ยไม่ได้กวักเขานั่นไหม
โอ้ยเนาะ
มาฝากไปพ่อเยลี่นะมา
พายเรือไหม
ฝากไปพ่อเยลี่นะ
ไปควักเข้าไปควักเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกวัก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 ขับไปทางพุ่นเออ
ไปตะลี่ย้ายไปเอาเดี๋ยวข่อยสิเอาเอาใส่เรือไปหันก็ได้เพราะว่าข่อยสิขาวเรือกลับมาเฮียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจมให้จมให้จมให้
บ่มันสิบ่หมดนั่น
เออจมให้มา
เดี๋ยวได้ได้ยัง
บ่นั่น
มันค่อยได้นะ โอ้โหหาวท้ายท่านเนี่ยท้ายบุญท้ายภาพนิ่งก้นขอภาพนิ่ง
ผมจับอันนี้ไหม
อ่าได้ได้ได้ขอภาพนิ่ง อ่า
โทรศัพท์บ่ได้เอากล่องมา
เอาภาพโทรศัพท์นี่ละ
ถือดีๆแล้วตกน้ำไม่อยู่ไหนรับผิดชอบเด้อ
เออเอา
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เออไป
สวยสวย
แต่ของ อาสาธุ
ลุยน้ำวิลีอาจารย์เนี่ย
ลุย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 เดี๋ยวมาที่หนึ่งเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมาทำ
มาหันนี่ก็หมดกัน
อาจารย์เลยรู้จักทางนะมาจะนึงแล้วเลยรู้จัก
เออหูจักทางหูจักทาง
มาช่วงหนึ่งก็ได้ลุยน้ำอยู่บ่ผม
ใส่นอหลานน้อยอยู่ใส่นอหลานน้อย
คุณราคาไปอีก
หลานน้อย
มาเอาเด้อหอยตัน
หลานน้อยน้ำท่วมไปหลานน้อยอยู่ใส่นอ
ตันเอ้ย
มาเราเด้อเธอเนี่ย หลานน้อยอยู่ใส่
ว่าหลานน้อย
มาแล้วมาแล้วรับปากมาแล้ว
ได้ยินบ่หลานน้อย
โอ้หลานน้อย
หลานน้อยเพราะเดินแต่หลานน้อยน่ะ
เออ หลานน้อยหลานน้อย ลงลงเลยลงเลยลงเลย ถึงบ่ถึงบ่ถึงทีเด้ มา
เขาแอบ
ไล่สดมา
เขาแอบนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันเด้อเดี๋ยวยางไปเดี๋ยวยางไป
เอาไปทางไหน
แอบนี่ละแอบนี่ละ
อีหลาน้อยมานี้อันท่านน้อยๆนี่ให้เงินมายามอยู่ใส
ยามยาม
เออ เดี๋ยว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 ผู้ใหญ่ว่าให้เด้อเงินน่ะมันบ่หลาย เออ หลวงพี่น้อยเงินบิณฑบาตหลวงพี่น้อยนี่ละ เงี้ย คนละสี่สิบบาท นะ สาธุ พอดีไปหาหลานน้อยเอาถือถือถือไว้ถือไว้ เออพอดีไปหาหลานหน่อย
แล้วพอออกมาเลยยัดจะมื่น
เอาเงินมาอีกเนี้ยหลานน้อยคอยต้องได้เงิน เออออกจากมือแล้วเนี่ย
ได้เดียนนึงพอดีจ้าน้ำกระท่วมเลย
เอาเอาเอาเงินมาเนี่ย พอพอก่อนจะถ่วมได้พอนมาเอายำนะ เออมาหลานหน่อยตัว
หลานนางงามๆนางเทียบลูกจ้า
เออ หลวงพ่อมาแจกเงินพร้อมเด้อ กินขนมเด้อกินขนมเด้อ
นั่งพับเพียบ
เออ
งามๆเลยลูกนั่ง
เอา
นั่งสวยๆนั่งพับเพียบดีๆลูก
เออนางสวยๆ
โอ้ซื้อว่าหยังเนี่ย
จ้า จ้าแม่ลูกจ้า
เอาจ้าจ้าจ้า
สวยๆโอ้ยให้งามๆนั่นแม่ลูกเออ
เอาหลานหน่อยเอ้ยโอ้
จ้า จ้าอุ้ยให้บุญกุศลหลายๆ
ซื้อว่าหยังล่ะ ซื้อว่าหยัง
จ้า
กะทิติโอ้
น้ำท่วม จ้า
น้ำถ้วยหลานหน่อยจะให้เด้อหลวงพ่อหน่อยมาเด้อ
จ้า
โอ้ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงจ้า
ปาดเอาไปเรียนมหาจุฬาเด้อไงเออน้องหยังเนี่ยน้องหยังเนี่ย
จ้า อันนั้นน้องเมษา
น้องเมษาเอ้ยโอ้ยไปเด้อ
จ้า
เออเอา
หลาย
ครับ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  เออสาธุสาธุสาธุ เออได้เงินพร้อม ดีบ่เออ เอา ผม
เอาเอา
ไปไปไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปทั้งหน้าพุ่นไปเข้าวัด
เหลือจะชุดเหลือจะชุด
แล้วสี่ห้า
สี่ห้า ห้าชุดห้าชุด โอ้ยเนาะอันสีพายผูกคัดเรือเนาะ โมเมนจังซานวัดเข้ามาจังซี่ตัว เอ
ไป
อ
ไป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 
อำนวยออกงานมาเอาแม่อำนวย
ใกล้หมดแล้วเด้อที่บ่หมดบ้าน <laughs> ไหนเหลียวผู้ใดเดี๋ยวนี้เหลียวผู้ใด
วักหัวเรือเข้าไป เข้าไปแม่พ้น
ย้ายได้ไป เออ ย้ายได้ไปย้ายได้ไป
นั่งหันลาไม่ไง คือบ่ลงมาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอยไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา
จ้า
ข่อยมาฮอดที่แล้วไม่ต้องห่วงข่อยกระเปียก ไม่ต้องห่วง เอาให้เลย
โอ้ยพี่เปียกแล้วตัวนี้นะ
เปียกแล้วไม่ต้องห่วงเด้อ ข้าวสารบิณฑบาตเด้อ
จ้าโอ้
เอออาจอาจสิบ่งามปานใด
ค่ะ
เออสาธุเด้อแต่ว่าอันนี้ซื้อเอาหมดละ
ค่ะโอ้
ซื้อให้ไม่หมดเด้อ เออสาธุสาธุขอบคุณครับง่ายดิ มามาบ่บ่บ่อยู่หันอยู่หันอยู่หัน เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
ลงมามันจะอันเลิกแล้วจ้า
มันเปียกแล้วมันเปียกแล้วว่าเป็นมันเป็นแนว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
เออมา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 
หัวออก
เอาหมดพอดีหมดพอดี หมดพอดี โอ้มวน มวนบุญ เออเอา
นี่คือ
เออ
หลวงพี่น้อย แจกของ
บ่แม่นแบตหมด
ยังไง
ตัวนี้ดิ เอาไง สาธุ